เอาจับแหจับแห พี่น้องสวัสดีครับผม
นะบองมุนบ้านมุน
คลิปนี้พามาดูเขาลงแหครับบัตร1,100ครับ17คน หมายลับครับวันนี้หมายลับบอลับครับ รอแค่สัญญาณครับตอนนี้ <laughs> อ้าว พร้อมแล้วไว้ จวด ชาแรกลงไปแล้วครับ มาวันนี้หมายลับนะครับหมายลับบัตร1,100ครับ17คน
โลเลย
เปิด โอ้ยเม็ดแล้วครับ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  บึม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  ปาดพี่น้องเม็ดแล้วเม็ดแล้วดูดูดู
เรามามวยเด้งนี่
ฮึบ ฮึบ
ในปลา
เรียบร้อยไม่อยู่อีกได้ยินแต่เรียบร้อยไม่อยู่อีก
นาไตร มะมวยเลย
เอานู่นนู่นนู่นครับนู่นเป็น บึกหรือสวายครับไม่แน่ใจน่าจะสวายมั้งครับ
นึกบ้านแกรล
มาเห็นเม็ดอยู่ครับแต่ยังเอาขึ้นไม่ได้ครับตรงกลาง
มันได้นั่งดี
เม็ดอยู่แต่เอาขึ้นไม่ได้ครับเม็ดอยู่ ยังเอาขึ้นไม่ได้นะครับ
อาไอ้ยอดตรงมุนมัน
นู่นครับคนสุดท้ายครับแถวกลางคนสุดท้ายแถวกลาง ปึ๊บปึ๊บน้ำบ้านน้ำบ้านเรียบร้อยโอ้ยตัวนี้ยังเอาขึ้นไม่ได้เลยครับ ปอดพี่น้อง สายใหญ่สายใหญ่ เอาพี่เอ็มพี่เอ็ม โดนสายใหญ่ครับ
นู่ บ้านอะต้มเนาะบ้านนู่
ปึ๊บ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 โอ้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 เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ได้แล้วนั่น
ปึ๊บ
นั่น
ปึ๊บเรียบร้อยอ้าว พี่เอ็มขึ้นทางนู้นก็ขึ้นแล้วครับ
มาน
ได้ช็อตเด็ดครับเป็นช็อตเด็ดชาแรกพี่น้อง
มาไหน ลูกบ้านต้มทองเด้ง
โอ้ดูตาทัดครับตาทัดโอ้ยปลานิลปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆครับ
จึง
เราลุ้นปลาใหญ่ยังเหลือครับยังเอาไม่ได้ตอนแรกครับ เอามัดฉาสะอื้นครับมัดฉาสะอื้น แหแดงแหแดงแหแดงทำงานไหมวันนี้ ขาดไปแล้วโอ้ แหแดงแรงเกินไปครับ
เราเลย เจ้าจะกดประตู
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขาดจริงไหมขาดจริงไหมขาดจริงไหม อยู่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 
โอ้โห
มาแล้วครับแหแดงแหแดงโอ้โห เจอแหแดงไม่กล้าดิ้นเลยครับ
นี่
เจอแหแดงไม่กล้าดิ้นเลยครับบาดดีมัจฉาสะอื้นนะครับผมบาด
นู่
แหลงอัคระ โอ้
ผมที่นี่
นู่นครับข้างหลังทางนู้นโดนครับ มีการบอกว่ารอดตัวแล้ว
หนาวรถโน่น
รอดตายแล้ว โอ้ดูปลานิลครับ ปลานิลแต่ละตัวมีแต่ตัว ไซโลโลกว่าเลยครับ ตัวใหญ่มาก พี่ลิ้วพี่ลิ้วพี่ลิ้ว เพียนครับแต่เพียนเอาพี่น้องมันมุดโอ้ โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ลิ้วลิ้ว ลิ้วครับพี่ลิ้วครับ พี่ลิ้วครับอยู่ไหมครับอยู่ไหมครับอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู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 ่โอ้โอ้โอ้ อยู่ที่ไหนล่ะที่นี่ เอาขาดไปแล้วครับตัวใหญ่ นานเจ้านัดดูครับโอ้โห น้ำบานครับน้ำบานน้ำบาน ปึ๊บปึ๊บอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่โอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้เอาละครับเอาละครับ เอาเอา บึ๊บบึ๊บบึ๊บเรียบร้อยครับผม หลุดพอดีเลยครับบ้านหลุดบนเรือพอดีเลย
นับนับนับ
ดูปลานิลแต่ละตัวครับเอ้ย ปลานิลชอบแหแดง เอาพิราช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 โดนอะไรครับโอ้ยน่าจะเป็นปลาในหรือเปล่าครับ พิราชพิราช พิราชโอ้ <laughs> เต็มครับ ปลาดุกใหญ่ด้วยครับ นู่นตาทัดครับปลานิลปลาตะเพียน นู่นก็ได้ปลานิลมาอีกสอง ใสสวยครับปลานิล พี่เอ็มน่าจะโดนตัวใหญ่ครับครอบแล้วครับนู่น โอ้พี่เอ็มหันหลังหน่อยโอ้ <laughs> เห็นแล้วเห็นแล้ว เอาไปคุบเอาเลยครับกลัวยกมาแล้วขาดครับ ปลาอะไรปลาจีนหรือเปล่า โอ้ปลาจีนใหญ่ปลาจีนใหญ่ ปลาจีนครับ โอ้ปลาช้อนใหญ่ๆ ปลาตัวปลาโกหก <laughs> ภาษาเขมรเรียกปลาตัวไตรปลาตัวปลาปลาตัวปลาช่อน เอาตาทัดโดนแล้วครับตาทัดโดนแล้วครับ ตาทัดตาทัดพี่น้องปลาอะไรเนาะครับ สอนแล้วครับจะสอนหรือเปล่า ตาทัดจะสอนแหแล้วนะครับ <laughs> จวดนะตาทัดสอนแหแล้วครับ มาลุ้นมาลุ้นกันพี่น้อง อ้าวลงไปรวบแล้วครับ เห็นทางทางครับเห็นทางทางครับเป็นตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ อ้าวตอนนี้ตัวใหญ่ตาทัดก็สอนแหอยู่ครับมา กองเชียร์ให้ทับแกจะทับไม่ทับครับซ้อนไม่ซ้อน น่าจะซ้อนอยู่ครับ มา เอาเป็นยังไงครับเป็นยังไงครับอยู่ไม่อยู่ครับ ตาทัดทางนู้นก็เห็นเงียบนะครับ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บอยู่ครับอยู่ครับทาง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  วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนครับ อ๋อสอนแน่นอนครับสอนสอน ลากไปใต้เรือครับ เอาตาทัดขาด หรือเปล่าครับ เอาตาทัดขาดหรือเปล่าครับ ขาดไปแล้วครับ ของตาทัดขาดไปแล้วครับ มาลุ้นเจ้านี้ครับนี่ อ้าวไม่ขาดพี่น้องมันติดอีกผืนหนึ่งอยู่ครับ นู่นครับไปดูปลาอะไรครับมันไกลครับ ปึ๊บปึ๊บมา ที่แกซ้อนแหเป็นปลาอะไรครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่าจะโกดปลาแล้วนะครับ น่าจะโกดอยู่นะครับ เอาแกมัดได้แล้วนะครับเห็นดึงเชือก มุดไปมัดอยู่ครับเมื่อกี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ น่าจะเป็น บิ๊กหวายตัวใหญ่ครับ ปึ๊บอ้าวเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ มัจฉาสะอื้นเอาอีกแล้วครับ ปลาในน้ำอ๋อ <laughs> นะพี่น้องมาดูสักภาพมาดูสักภาพดูครับเอาฟังเมื่อกี้ครับซุ่มยุ่ม <laughs> ปลาตะเพียนปลานิลตัวใหญ่ๆครับ นะพามาดูฝั่งนี้บ้างครับนั่งดูคน เปะฝั่งเปะจรัง
បងបាត់នៅយ៉ាងខ្លីពេកច្រាំង
<laughs> โอ้บัตรแพงก็เปะฝั่งได้เดี๋ยวเห็นไหมเห็นไหม มีการงุ้มงิ้มงุ้มงิ้ม บัตรแพงเปะฝั่งได้ไง <laughs> เอ้ยโอ้โอ้
บัตรแพงโอ้รวย
โอ้โอ้
เอ๊ะกลองนูเตรเธอเจียกได้ รถเริน
เสียงที่ห่างหายไปนานครับนี่ไง
โอ้สงสัยกี่นานแล้วที่นี่
ตะครอนครับตะครอน พี่น้องทำการประมูลแล้วครับ <laughs> ประมูลคือภาษาเขมร ภาษาไทยคือไงดีล่ะรวบ รวบกันมาเลยครับ รวบรัด <laughs> คอยดูนะครับประมูล
เอาโม
เอาละครับเห็นมียิ้มมุมปากนิดๆครับ คือ ฮึบฮึบมามียิ้มนิดๆไม่รู้ยิ้มไม้หรือยิ้มปลาครับ พอได้ลุ้นพอได้ลุ้นครับพอได้ลุ้น ประโมลมาแล้วประโมลมาแล้วเอ้ยพอได้อุ้ม พอได้อุ้มพอได้อุ้มครับ
พอได้
นี่ เป็น10อยู่พี่น้องนินตะเพียน ก็คุ้มครับรถอยู่ <laughs> บอกแล้วอยู่บนเรือนะมันไม่ได้มันต้องเปะฝั่ง ปลาเข้าฝั่ง
แต่มันមានត្រីធំមានតាប្រពន្ធនេះក៏ ត្រីកូន ចង់ដៃ នោះ
เข้า ฝั่งแล้วครับเข้าฝั่งแล้วครับ จวด
ក៏អឹមលឺ
นะพี่น้องมีตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่ครับมีตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่ ไอ้ยะไอ้ยะ อ้าวมุมนี้เลยครับมุมนี้เลยครับ มารอลุ้นผืนนี้กันพี่น้อง ว่าจะซูมยูมไหมเห็นปลาตำแหตุบตับตุบตับนะครับ ก็รอลุ้นแค่ รอบนี้แหละครับ ไล่เก็บฝั่งกันแล้วครับผม เริ่มทยอยลงกันแล้ว ก็ รอลุ้นแค่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะกลับไปดูน้ำไหลแถวบ้านพี่น้อง มาไกลนะครับวันนี้มาไกล ช่วงนี้น้ำกำลังหลากครับ เดี๋ยวกำลังรวบครับกำลังประโมลอยู่ มารวบแล้วครับรวบมาแล้วโอ้ หลายตัวอยู่ครับหลายตัวอยู่ เอาไปทางไหนครับเอาไปทางไหนครับ <laughs> เป็น10ไหม น่าจะถึงอยู่ น่าจะได้อยู่ครับ นินตะเคียนพี่น้องบืดนี่เอา คุ้มค่าลงมาเล่นฝั่งแล้วครับ <laughs> นี่ครับเจ้านี้ก็ได้เยอะนะครับ ก็ได้จาระเม็ดใหญ่2ตัวเลยครับเสื้อดำนี่ น่าจะไซส์ประมาณ10ได้อยู่ครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ